โลก้า
เคียวอลาโมดเดคอเรชั่น
พริตตี้เคียวอลาโมดเดคอเรชั่น
เคียวอาลาโมดเดคอเรชั่น
สวัสดีค่ะ บีมค่ะสิทธารัตน์ปีทองนะคะ บีมเซนเซค่ะ พากย์เป็นฟุก้า
สวัสดีค่ะ พี่เตียบพนาวันศรีวโรสกุลค่ะรับบทพากย์เป็นวิปค่ะ
สวัสดีค่ะ วิชยาหวังชาชูวงศ์ลอมี่ค่ะ พากย์เป็นเคียวมากาลองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิดาพิทักษ์สงครามนะคะ พากย์เป็นช็อกโกล่าค่ะ
เป็นหมาพูดได้ค่ะฟุก้า
สวยหรูดูแพง
ก็เป็นสุนัขจิ้งจอกกับช็อกโกแลตค่ะ
ถ้าสมมติพี่เตียบมีพลังในการเป็นพิธีเคียวนะคะ พี่เตียบก็อยากจะมอบความสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในโลกมนุษย์ <laughs> แล้วพี่จะหมุนตัวทำไม
อืม ถ้าได้เป็นพิธีเคียว อยากเสกให้มีเงินลอยลงมาจากฟ้า
เคียวแบล็กกับเคียวไวท์ค่ะ
ฟุก้า
ภาคครั้งนี้เหรอคะ เต็มตัวมายังไงบ้าง ก็นอนดึกตื่นเช้า <laughs> อันนี้จริงๆนะแต่เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ในรถก็ลงมาพากย์เลย แต่ว่าสดชื่นแจ่มใสอยู่แล้ว เจอทีมงานทุกคนที่น่ารัก แล้วก็แบบว่าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสอะรู้สึกว่าแบบมีความสุขกับการพากย์มากๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อจริงๆแล้วพิมไม่เคยพากย์การ์ตูนที่เป็นสาวน้อยเวทมนต์ก่อนเลยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะมีความการตั้งความหวังสูงกับเรื่องนี้ก็เลยอาจจะมีความแบบว่าอุ๊ยเราจะทำได้ดีหรือเปล่านะ แต่ว่าก็คิดว่าทำดีที่สุดค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ภาคนี้นะคะพี่เตเคียวมีความพิเศษมากค่ะ จัดเต็มเกินต้าน น่ารักเกินปุยมุยคือแบบว่ามีทั้งหมดหลายตัวละครเยอะมากเลยนะคะ ต้องติดตามนะห้ามพลาดเลย เพราะว่าทีมงานจัดเต็มมากๆเลยค่ะ
ในเรื่องนี้เราจะได้เห็นเคียวแบล็กกับเคียวไวท์กลับมาต่อสู้กับน้องๆพริตตี้เคียวรุ่นหลังๆ แล้วก็เพื่อนหญิงพลังหญิงมากๆเลยค่ะ
ก็ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ก็พิเศษมากๆ เพราะว่าพริตตี้เคียวทั้งจักรวาลเลยนะคะ จะมารวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
คอนซีลเลอร์แล้วกันค่ะ ขอบตาดำมากตอนเนี้ย ก็ปีใหม่นี้นะคะ ไปดู Pretty Cure กันนะคะ ไปร่วมพลังสู้ๆกันค่ะ บีมก็จะไปดูด้วยนะฟุก้า ปีหน้าขอให้ทุกคนทำเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ได้สำเร็จค่ะ ฟุก้าฟุก้า
มหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียว All Star F
สิบสี่ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ แล้วเจอกันนะ